ว่าดีบ่ว่าดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อัน งวดนั้นก็ให้เจ็ดกับห้ามันก็ออกแปดเจ็ด งวดบ่ดึงให้เก้ากับศูนย์มันก็ออกสองศูนย์คือเก้าเลข
อืม
เลขล่าง
เลขติดนี่บ่พลาด
เออมันบ่เคยหลุดเบิดปีนี่ประกันได้ว่าบ่ให้หลุดจักเทื่อเลย
บ่เพิ่นเลขติดนี่เห็นบ่พ่อ
เพราะเออติดเลขเออเพราะว่าเป็นเลขล่างนี่
อืมประกันเลย
เฉพาะล่าง
มันมันสิขึ้นมาบนนี่ก็แล้วแต่ของมันแต่ว่าเลขนี่จังได๋ก็สิล่างอยู่แล้ว
ประกันล่างบ่พ่อ
เออเพราะเลขล่างสิบ่ให้หลุดมือจักเทื่อก็ได้ ว่าเลขบุญนี่มันบ่อยากมันบ่เท่าใด มันบ่อยากนิ่งปานใดแต่ว่าเลขล่างนี่ขอโทษที่
เพราะว่าพ่อสมปองนี่เสี้ยนล่างเนาะพ่อ
แต่ว่าเลขล่างนี่ขอโทษที่เลย
ให้ว่าถ้าได้เลยเห็นบ่พ่อ
เอาคือบ่นั่งหนีโลดคือเอาเก้าอี้มา
เอานั่งน้ำกันนั่งน้ำกันได้ตัวอัน
บ่บ่ อืมอืม
ว่านั่นดอก
เอานี่ออก
บ่เป็นหยัง เฮาอัน
งวดนี้มีคำถามบ่พ่องวดนี้
คือเก่ามันบ่หลุดมือจังซี่ดอกเลขคันเฮาสิเอาแต่เลขวิ่งนั่น เฮ็ดจังไดมันก็บ่หลุดมันบ่เคยหลุดจักเทื่อ
มันบ่เคยหลุดติสำหรับลางเนาะ
ห้วยเบิดปีนี่หลุดยากด้วยเนี่ย
เส้นวิ่งเส้นหลุดนี่ติ
อืมประเภทจะสิจับบ่นี่ห้วย มันก็หลุดได้อยู่แต่ว่าบางเทื่อมันอาจสิเป็นหลักได้ก็ได้มันว่าล่ะ
ครับ
มันหลุดไปถือเขาดิ
ล่างติ
นี่นี่ละปัญหามันน่ะถ้ามันเป็นหลักเทียมห้องมันไข่แล้วบ่
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันอยู่ท้ายหมู่บ่ถือเขานี่บันปีนท้องว่า
เอาว่าเอาเก็บให้พี่น้องเพิ่นนะ
อืมให้พ่อ
มันเป็นซั่นนี่
คุณพ่อเป็นผู้เขียนให้
มันว่าว่าเฮาสิถือบ่ดิ
เอาตัวใหญ่ๆแล้วพอตาบ่ดีปานใด
พ่อสมปองเซียนล่าง หนึ่งปีแต่ละปีนี่บ่หลุด จักงวดแล้วพ่อที่บ่บ่หลุดมานี่
ว่าถ้าปีใหม่มันผิดอยู่เดียวอยู่บ่
ตั้ง
เข้าใจป่ะพ่อ
แต่ว่าปีใหม่นี่มันมันหลุดจักเทื่อนี่
ตั้งแต่ปีใหม่มานี่บ่ทันหลุดจักเที่ย
มันก็เข้ามาตลอด
เอาเขียนให้พี่น้องเพิ่นเนี่ยเบิ่งนะครับ
พี่น้อง เนี่ยเขียนเขียนพ่อเขียนแล้วบัด
นี่ตัวใดวิ่งตัวใดพอ
เด่นตัวใดวิ่งตัวใด มีหนึ่งแล้วล่ะ
ขึ้นขึ้นมากจะบ่เลขตัว
บ่รู้นำพ่อเด้อบ่รู้จัก
โอ้
อืม
นี่บ่ซุ่มมันสิมาพ่อ
ง่ายบางพัน
เลขตัวนี้ห้าตัวที่ลั่นมาเท่านั้นเลย
อืม
แต่ว่าเฮาสิจับเอาสองตัวนึง
ติดล้านเปอร์เซ็นต์
หาตัวนี้เอามาสองตัวเท่านั้น
เออ ห้าตัวนี่จับเอาอยู่นี่สองตัว
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยบ่พอ
เออเลขตัวนี้คันบ่ออกจริง ว่าตัดข้อยออกเลยบ่อยู่
โอ้ โอ้ มีคำท้าเลยบาดนี้พี่น้อง
ที่ ที่เอาที่ออกมาให้เบิ่งอยู่นี่น่ะ
โหดเป็นโหด
ในในหาตัวน่ะ
เออนี่ได้ละห้าตัวนี่
ถ้าบ่มาเฮ็ดหยังก็พ่อ
นี่นี่ตัวนึง ว่าจะไพ่ตัวตัดหำตัดข้อยออก
ตาทำเลย
โอ
หนึ่งสาม
อยู่ในอยู่ในหาตัวนี่
้
เพราะว่าห้าตัวสิเอาสองตัวบ่ได้เอาวัดนี้
บ่ครับ
อืมแม่น
โอ้มันก็บ่ได้แล้วเนาะ
ครับ
มีตัวใดนะพ่อมีตัวใดนะครับ
เออ เออสิดึงเอาไว้เบิ่งละแหม
อ่า
เลขหาตัวมีอย่าง
จ้าในหาตัวนะมี
เออ
แน่พ่อ
จักตัวมีมีตัวใดแน่พอในหาตัวน่ะ
ฮะ มันมีหนึ่งสามห้าเจ็ดแปด
หนึ่งสามห้าเจ็ดแปด
เออ
ขันว่ามาเนี่ยตัดค่อยเลย
ครับบ่มาให้
แต่ว่าเลขตัวนี้ห้าตัวนี่ล้านมาจนได้มานี่
อืม
ถ้าได้เลยว่าเบิด
โอ้ให้ตัดของลับเลยตีพ่อ
เพราะว่าเลขตัวนี้มันจะมาตัวหนึ่งของมันแล้วบ้านนี้
อืม
บ้านเขาจะหาวิธีจับเอาสองตัว
โอ้ไก่กับมาแซ่ซ่องสรรเสริญเด้อบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ไก่มาเปลี่ยนพยานแล้ว
ไก่มาเป็นสักขีพยานแล้ว
เพราะ
เออวังหนึ่งนี่มันออกมันออกห้าสองเนาะ
บาทนี่ ครับ
อืม
เนื้อแม่นี่หลีบ่
นี่เลขตัวใช่ไหม
ตัวไหนแม่แอนพ่อ
เนี่ยสามกับห้าอยู่นี่มีสามกับสี่นี่
สามกับห้าแล้วก็มีสามกับสี่ที่มันสิมา
เออ มันตรงกันคือสองตัวนี่เห็นไหม มันมีสองสูตร
โอ้
เลขคือมันออกมาแล้วมันออกสองอยู่ท้ายหมู่ก็มีสามกับสี่
ครับ
เห็นไหมงวดก่อนมันออกศูนย์เก้า
ค่ะ ค่ะ
เก้าแล้วก็มันออกศูนย์เก้ามันตัวใดแล้วงวดก่อนแน่นอน
มันออกสองศูนย์
บอกงวดก่อนเรียกบนนะเรียกบนออก
งวดวันหนึ่งเนี่ยบ่งวด
เอองวดก่อน
งวดก้อนแปดสามศูนย์เก้า
งวดก้อนพุ่น สามศูนย์เก้าแล้วครับงวดก้อนพุ่น
ศูนย์ศูนย์เก้า
แล้วก็มาสามหาสอง
ศูนย์เก้าเก้าแล้วก็มี
สามห้าสอง
เก้าแล้วก็มีเก้ามีศูนย์กับหนึ่งหัวหนึ่งหันแม่นวะ
พ่วง
ครับ
บ่งวดก้อนไปพุ่น
อืม อืม มีงวดก่อนถ้ามันออกศูนย์เก้า
เงินปากว่าไง
เก้าแล้วก็มีศูนย์กับหนึ่งนี่สองตัวนี่
อืม
แม่นวะ
ครับ
มันออกสองศูนย์
มันออกสองศูนย์อืมครับ
อืมงวดนี้มีสามตัวเดียวโคโลนี่เลข
ล่างน้ำ
งวดนี้มีสามตัวเดียวโคโล
แต่ว่าเลขห้ากับว่าเท่าไรหรอก
แต่ว่าเด่น
นี่แหละเลขล่างไม่ได้เป็นลักษณะนี่เพราะว่า
เด่นที่สุดสามมันบ่พอ
เออธรรมดา จับเลขสามดีก็เลขห้า แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดอกเลขห้าห้าเทียมันนั่นห้าเทียเขาจู่ว่า ตัวเขาว่าดันไปได้มันก็นั่นแต่ว่า
อืม
มันก็ไม่มันมีส่วนหรอกเพราะว่าเลขอยู่นี่มันมันสิว่ามันไปพุทธทีเนี่ย มันสิไปพุทธทางนี่แหละมันมาตรงกันอยู่นี่อยู่แล้วล่ะเพราะว่าเลขเขานี่มีหมองจับบ่อยู่
ครับ
เพราะฉะนั้น เขาเอาเลขสามดีกว่า
สามดีกว่า
แต่ว่าเลขสามก็หาละ
จับคู่ให้แน่พ่อ
เลข
จับคู่เลยครับ
ใจห้อนจากหูจักตัว
เด็กคงจักดี
สุดตัดค่อยไหมพ่อ
โอ้
ตัวใดเนาะตัวสิจัดทำนี่
มีท่า
สามศูนย์สามสอง
เอาสองคู่เท่านี้ตัว คันมักก็สิเรื่องหาสองตัวแล้วมันออกอยู่ว่าเลขหาสองมันเป็นได้อยู่บ่
เนี่ย เฮ้ย
เก่งเป็นได้เบิด
บ่แม่น บ่ถือเรียกบ่ออกตัวเก่าดอก
อืม
บอกพอมันบอกตัวเก่า
บ่แม่นอืมบ่แม่นมันออกหาสองตัวเก่าดอกเลย
อืม
ขันมันออกเดี๋ยวพอ
แม่นกับบ่แม่นตัว
ห้วยยากอยู่แล้วพาพาเบิดบ้านซั่นแล้วเนาะเฮาบ่
อันออกตัวเก้านี่ฟ้าฟ้าเหมือนบ้านเลย
อืมมันบ่เคยเป็นจั่งซั้นดอก มันเป็นบ่ได้ดอกเลข
โดนๆมันจังสิมีเทียหนึ่ง
โดนโดน โดนโดนๆจะมีเที่ยหนึงบ่พอ
เออมันสิออกตัวเก่ามันเป็นยากกว่านี้
อืม
ยาก
เพราะฉะนั้นหาสองบ่ออกมันสิมาออกตัวใดพ่อ
มันจะออกสามสองมันตัวเองแต่ว่ากลับออกเด้อหาเสียมันปีนท้องออก
อืม
มันบ่แน่ที่อาจสิเป็น
สามศูนย์บ่ออกกันบ่พ่อ
มันก็มันก็ได้อยู่เลขสองตัวนี่ละเพราะว่าเลขตัวคู่มันนี่ ตัวคู่มันมี มันมีศูนย์สองห้า เนี่ยเลขมันยังมาตรงกันอยู่นี่ วัน นี่ตัวคู่มันศูนย์สองห้านี่แหละ
อืม
ก็เลยจับออกจากสองกับศูนย์มาใช่ ตัวนี้คงสิเป็นไปไว้ดอกมันยากอยู่นี่
หานี่มายาก
มันมันบ่แม่นคันเลขเป็นห้านี่เป็นยากตัวนี้เพราะว่าเลขมันออกอยู่บน
อืม
มันออกตัวเดียวทั้งหมดทั้งล่างว่าเลขสองมัน เลขมันก็ต้องติดสองตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
สองแห้งบ่พอ
ถ้าเลขพวกเออถ้าเลขก็เป็นสองก็เป็นศูนย์แต่ว่าเลขสองแห้งก็เลขสามเลขศูนย์นี่
สองแห้งก็ศูนย์
พอเลขมันจะมาลักษณะนี้
เอาพอ ตัวครับวงกลมให้นั่นนี่ครับ ปากกาแดงวงกลมนั่นนี่ครับนี่
อัน
เอา
ตัวมักเด้อ
เอา
นี่ละตัวมักตัวเลขสามสองเขานี่ละ
ครับ
อืม
ล่าง
อืม
ล่าง
อืมล่าง
เอายกบาดนี้
บ่บ่ได้เกี่ยวกับบนนี่
บ่ได้เจอกับบนล่างอย่างเดียวเนาะพ่อเนาะ
เออล่างอย่างเดียวบ่ได้เกี่ยวกับบนนี่
เอาพ่อยกบานนี่
ยกยกให้เบิ่งแหน่พอ นี่บอกพอสุดตัด
เออเออนี่ชุดนี้ละชุดนี้ละชุดเอาหำไปแลกกัน
หำน่ะ
เห็นว่าไก่มาเป็นพยานแล้วพุ่น
เออ
เออ
เอาพี่น้อง
ไว้นี่นะเอ้ย เอาเบิ่งเอา
ครับนิ่งๆไว้ก่อนครับแป๊บนึง
โอ้ขันขันบ่
ตัววงกลมบ่พอสุดตัดหำน่ะ
เออตัววงกลมนี่ละ
เอาพี่น้อง
เล่นใช้เลขสามเลขตรงนี้หรือว่าผิดดอกจะได้ผิดก็ได้
ครับ
วิ่งตัวไหนก็พ่อ
วิ่งสามตัวเดียวพอรอได้
วิ่งสามตัวเดียวโคโล
เลขก็ได้ก็มาสามนี่
สามที่เป็นตัวอื่นไปได้บ่พอ
แต่ว่าธรรมดามันนี่มันอาจจะเป็นลักสิบก็ได้เลยมัน มันเป็นสงสัยอยู่แล้วแต่ว่าเฮาก็ว่า ถ้าว่ามันใจเฮาให้ลูกให้เต้าไปกลับเอาเอง ก็บอกเพิ่น
ครับพ่อเองติ
ว่า
ตามนั้นนะครับ
ว่าเฮ็ดจังซี่แล้วบ่มั่นใจก็กลับเอาของไผของมัน
เอาชุดนี้มีคำท้าเนาะ
เออถ้าชื่อเลขบ่กลับมันก็บ่ดีปานใดเด้เพราะว่าเฮาก็บ่รู้ดีว่ามันนั่นตอนเฮาออกมานี่มันสิมีของเฮาอยู่แล้วตัวนึงนั่นล่ะมันบ่ผิดดอก
พ่อ ชุดนี้มีคำท้าอันบ่ครับ
เออนี่ละคำลาเลยเขาเรียกว่ามีสามคำหานี่ที่
จะเห็นหยังครับ
เอามีดมาตัดข้อยออกเลย ใส่ตัดออกเลย
แบบนี้พี่น้องเด็ดบ่ครับ
บ่บัวมาเอาเงินนี้กันนี่บอกตัวที่ว่าเลข
เอามาทั้งนี้ให้แน่พ่อ
เลขนี่มีศูนย์อยู่ล่างมีศูนย์กับเก้าแต่ว่าเลขเก้าบ่ยังก็เลขศูนย์ดอกก็บอกแกอยู่
งวดที่ผ่านมาอันนั้นงวดที่ผ่านมา
เออเลขเที่ยวผ่านมา อืม
เอามาทั้งนี้ให้แน่จ้ะ
เมื่อก่อนแกก็มาให้หากับเจ็ด นี่เลขเจ็ดเด้อ บอกว่านี่เลขเจ็ด